รวมฮิตเมนูของว่างที่กินแล้วไม่อ้วนสามารถลดความอ้วนได้ สวัสดีครับ ขนมแบบเก่าๆลืมไปได้เลยครับ เจอขนมรูปแบบใหม่ที่สามารถช่วยลดความอ้วนได้ ไม่ว่าคุณจะกินไปเท่าไหร่ก็สามารถช่วยดูแลสุขภาพได้ครับ ไปรู้จักกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง หนึ่ง นมโยเกิร์ตรสธรรมชาติ สามารถช่วยทำให้คุณอิ่มท้องได้ และไขมันน้อย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ สอง เครื่องดื่มชาเขียวแบบไม่ใส่น้ำตาล สามารถดื่มได้เป็นประจำครับ สาม สาหร่ายอบกรอบ อันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ สามารถคลายหิวได้เป็นอย่างดี สี่ ถั่วแระญี่ปุ่นครับ ทำให้คุณเพลินได้และผอมเร็วมากด้วย ห้า ครับ เมล็ดธัญพืช เมล็ดฟักทอง เมล็ดทานตะวัน ทำให้เพลินๆครับ และก็สามารถช่วยลดพุงได้อีกด้วย เจ็ด ครับ ผลไม้ไขมันต่ำ ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลหรือว่าจะเป็นทางด้านฝรั่ง ก็สามารถช่วยให้คุณลดน้ำหนักได้นะ เจ็ด อย่างต่อมาครับ กล้วย แปด ครับ คุกกี้โฮมเมด สามารถช่วยทำให้คุณผอมได้นะครับ ใส่น้ำตาลน้อยๆหน่อย และ สิบ อย่างสุดท้ายครับ สลัดผักของคลายหิวที่ดีที่สุด ถ้าหากคุณรับประทานเป็นประจำ มันจะทำให้คุณคลายความหิวเดือดร้อนตอนกลางคืน และสามารถทำให้คุณลดความอ้วนได้อย่างรวดเร็วอีกด้วยครับ ถือว่าเป็นประโยชน์สองต่อที่หลายๆคนไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียว ฝากกดติดตามผลงานชิ้นต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ